ขยับไปดูสถานะหัวใจนะคะของพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรค่ะที่ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยก็ยังคงโสดเสมอต้นเสมอปลายเลยนะคะล่าสุดเจ้าตัวก็ยังยืนยันเสียงแข็งค่ะว่าเดี๋ยวจะขอโสดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ครองสเตตัสโสดไม่ยอมเปลี่ยนค่ะสำหรับเกรทวรินทรที่แฟนๆเขาทั้งลุ้นทั้งเชียร์ให้มีสาวเคียงข้างตามเพื่อนร่วมแก๊งสักทีแต่เจ้าตัวก็รีบบอกเหตุผลที่ยังคงโสดอยู่ให้ฟังนะคะบอกว่าเป็นเพราะว่าทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ใครอีกทั้งยังไม่รีบก็เลยอยากจะรอให้ทุกอย่างพร้อมจริงๆก่อนแต่ก็ยอมรับว่าคุณแม่กุ้งเนี่ยก็เริ่มบ่นแล้วนะคะว่าอยากจะมีลูกสะใภ้แล้วล่ะค่ะ
คือผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยผมอะทำงานเยอะไงแล้วแบบต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้มีเวลาให้ใครถ้าเกิดว่าจะต้องมีเวลาให้ใครสักคนหนึ่งอะเราจะต้องพร้อมจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งดีกว่าอ้าวก็ตอนนี้ที่ช่องให้ถ่ายละครไงก็เลยแบบว่าต้องถ่ายละครก่อน
ไม่แต่ที่ผ่านมาเราก็มีงานทำเราก็มีแฟนนะ
อุ้ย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  ก็เรียกว่าแล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะ ยังเอาตัวรอดมาได้เรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ผมกับแม่ก็ต้องคุยกันอยู่ว่าแบบ ยังไงว่าแม่อยากให้มีเมื่อไหร่ลูกพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็ตามใจเราจังหวะเมื่อไหร่ที่มันได้เมื่อนั้นถ้ามันมีมันก็โอเคก็ค่อยว่ากัน